พอเราไปทำเคลียร์เอาพื้นออกหมดแล้วทำความสะอาดแล้วเราก็ต้องมาเข้าทรง มายึดทรงให้ได้ทรงเดิมที่หมดที่สุด คือรองเท้าจะไม่บิดไม่เบี้ยวไงรองเท้าจะไม่บิดไม่เบี้ยว ตัวนี้สำคัญ พอเราเคลียร์พวกนี้เสร็จหมดแล้วแหละ เอารองเท้าให้กลับมาอยู่ในทรงเดิมแล้ว แล้วเราไปดูรอยเดิมไว้ พอรองเท้าเข้ารอยเดิมเสร็จเรียบร้อย เราเข้ามาเก็บ แต่ถ้ารองเท้าที่มันเสียทรงเยอะๆเราต้อง ปล่อยกาวให้แห้งปั๊ม อย่าเพิ่งติด เนี่ยก่อนจะเข้าพื้นทุกครั้งเลยนะ สำคัญที่สุดบางบอกน้ำยากัดเนี่ย ต้องใช้ น้ำยากัดตัวนี้ช่วยอะไรคือช่วย รองเท้าที่มันมา จากโมมันอะจากบล็อกมันอะ ก็จะต้องเคลือบน้ำมัน ของโมอะของบล็อกอะเข้าใจปะก็ต้องเคลือบ เพราะว่าถ้าไม่เคลือบอะ มันจะติดบล็อกไงทีนี้ก่อนที่เราจะเอามาใส่เราก็ต้องมาลงน้ำยากัดก่อนทุกครั้ง ตัวนี้สำคัญที่สุด ต้องทำความสะอาดเรียบร้อยทุกครั้งพอเสร็จแล้ว สมบูรณ์ ทุกอย่างเข้าทรงเข้าพื้นเรียบร้อยก็ วัดได้เลย นะปะ ใช้สายวัดได้เลย นี่ถือว่าแบบสมบูรณ์ นี่ พอเราเข้าทรงเรียบร้อยแล้วสมบูรณ์ไม่มีอะไรมานี่แหละระวางตรงไหม เห็นไหม แล้วมันจะไม่พลาด จะโค้งอย่างนี้ก็ไม่ได้นะไปโค้งรองเท้านี้ก็ไม่ได้นะ
ต้องทำความสะอาดเรียบร้อยทุกครั้งพอเสร็จแล้ว
โค้งรองเท้าอย่างเนี้ยผิดเลยแต่โค้งรองเท้าเนี้ย
สมบูรณ์ ทุกอย่าง เข้าทรงเข้าพื้นเรียบร้อยก็
ผิด โอเครู้เรื่องวัดได้เลย นะปะ ใช้ พอเราไปทำเคลียร์เอาพื้นออกหมดแล้วทำความสะอาดแล้วเราก็ต้องมาเข้าทรง มายึดทรงให้ได้ทรงเดิมที่สุดคือรองเท้าจะไม่บิดไม่เบี้ยวไงรองเท้าจะไม่บิดไม่เบี้ยว ตัวเนี้ยสำคัญ พอเราเคลียร์พวกนี้เสร็จหมดแล้วแหละ เอารองเท้าให้กลับมาอยู่ในทรงเดิมแล้ว แล้วเราไปดูรอยเดิมอะ พอรองเท้าเข้ารอยเดิมเสร็จเรียบร้อย เราเข้ามาเก็บ แต่ถ้ารองเท้าที่มันเสียทรงเยอะๆเราต้อง ปล่อยกาวให้แห้งปั๊บนะ อย่าเพิ่งติด